ไม่ชอบใส่รองเท้าแตะก็ใส่รองเท้านี้ ภรรยาของฉันเพิ่งรู้หลังจากไปเกาหลี เดิมทีคนที่มีสไตล์ล้วนใส่รองเท้าแบบนี้ รองเท้าคู่นี้ใส่แล้วทั้งดูดีและสบาย ปกติใส่เสื้อผ้าแล้วพาเด็กเดินเล่น สบายกว่าใส่รองเท้าแตะ ทันสมัยและเข้ากับทุกชุดมากกว่ารองเท้าแตะ ใส่แล้วดูเด็กมาก เพิ่มความสูง 5 เซนติเมตร ทำให้ขาดูยาวขึ้น พื้นรองเท้านุ่มสบาย เดินแล้วไม่เมื่อยไม่กัดเท้า ยังสดชื่นและระบายอากาศได้ดี ตอนนี้ภรรยาใส่รองเท้าคู่นี้ทุกครั้งที่ออกไปสังสรรค์ เพื่อนๆของเธอชอบมาก ทุกคนถามว่าซื้อที่ไหน ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ราคาพิเศษ ชอบแล้วรีบคลิกลิงก์ด้านล่างของวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลยค่ะ ถ้าพลาดแล้วจะไม่มีอีก จะไม่ทำให้เท้าเหม็น พื้นรองเท้าออกแบบให้กันลื่น โปรดแน่ใจว่าเดินอย่างปลอดภัยในขณะที่ลงเนินหรือในวันที่ฝนตก มีหลายสีให้เลือก สีดำคลาสสิกที่เข้ากันได้กับทุกสิ่ง สีขาวสดใส สวยงามและสบาย ทุกครั้งที่สวมรองเท้าคู่นี้ คนอื่นต่างก็ชมว่ารองเท้าของเธอสวย จับคู่กับกระโปรงชุดกี่เพ้ากางเกงขากว้างหรือกางเกงก้าสูงก็ดูทันสมัยมาก สามารถปรับเข้ากับทุกสถานการณ์ได้